ถวายความเคารพ พระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ถวายความเคารพ ถวายความเคารพ
ขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระบาท ปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า นายอำนวยพินสุวรรณ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาศาสนา ข้าราชการนี้ ล้วนมีความปลื้มปิติยินดีเป็นล้นพ้นฝ่าละอองธุลีพระบาท ได้ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานับประการ ด้วยเป็นที่ประจักษ์แจ้งแก่ปวงชนชาวไทยและนานาประเทศ ถวายพระราชกุศล ขออานุภาพแห่งมีพระราชประสงค์จำนงหมายสิ่งใด ขอจงสำฤทธิ์ดังด้วยกระหม่อมขอเดชะ
สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ทังสรณังคัจฉามิ ธัมทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆัง สังฆังสรณังคัจฉามิ อามิ สุราเมรยะ มิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉา ตเสระเตเตโนนะโมโอมัตยา โสจะโกแภจะกตปุญญา
3. นายนฤชา พิชิตแสนยากร
4 นายโกศล ละเสน
และ 5 นายดล
الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. لا إله إلا الله. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله. أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم.
ข้าพเจ้านายอารันตั้งสิริเสถียร ผู้แทนและคณะกรรมการ และประทับอยู่ในส่วนลึกแห่งหัวใจอย่างหาที่สุดมิได้ พระบุญญาบารมีแห่งใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท
พี่เสื้อส้มออกหน่อย จบเลย ไม่ชัวร์เลยโจ พี่กรณ์ใส่เร็ว
จะได้พร้อมๆกัน จะได้ดูดี